ขึ้นทางไหนวะเนี่ย เออ ต้นไม้ไม่ได้ขึ้นไปอันตราย ใช่ลุงผมไหม อย่าอยู่ดีใช่หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
ใช่ใช่
ต้นไม้ใช่เปล่า ทุกคนน่าใช่นะทุกคนนะต้นไม้เข้าไปหาพ่อเขาแล้ว
แล้วจำได้ใช่ไหม ต้นไม้จำพ่อได้ใช่ไหมพ่อเลี้ยงอ่ะ
ก็องใหญ่
อ๋อคิดถึงกันนะคิดถึงกัน
เอา
อ๋อเออโจกูแล้วโจ
อืม
อังเลยอังเลย
ธรรมดาเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกทุกท่านนะครับผมอยู่กับเราสามคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผมวันนี้ ผมกับใหญ่พาน้องต้นไม้มาที่ทางไป
ครับ
บ้านพ่อน้องต้นไม้ทุกคนนะนี่เส้น
ใช่
ใช่ครับ
ทางเดิมเลย เส้นทางนี้เลย
เป็นทางที่เจอนะไอ ไอคนแก่มันแฝงตัวมา
ใช่ ก็
อืม
วันนี้ตามคำเรียกร้องหรือว่าที่พี่ เอฟ ซี เม้นมาก็คืออยากให้ต้นไม้ไปด้วยก็เลย พาต้นไม้
ทำไมเลยมารายงานตัวครับวันนี้
ต้องบอกว่านี่เป็นวันอะไรวันแม่ใช่ปะ
วันแม่คิดถึงแม่
ใช่ครับ
ต้นไม้ไม่มีแม่แต่ว่าเราจะพาไปไหว้พ่อทุกคนนะถ้าเจอพ่อนะพาน้องไปไหว้พ่อเพื่อให้น้องมีกำลังใจหรือว่ามี
ไหม แม่ตายแล้ว ใช่ ใช่
ความสุขในการได้เจอพ่อนานๆที
ให้พ่อแบบว่าให้พรน้องหน่อยนะแบบให้พ่อแบบอวยพรให้ลูกเงี้ยนะทำไมนะ
ใช่
ครับ
ก็ไม่รู้ว่ารอบที่แล้วที่เราไปอ่ะ เจอเขาระหว่างทางคือเขากำลังมาหาหน่อไม้แล้วก็หาเห็ด
เรามาหาเห็ดเงี้ย
วันนี้น่าจะไปถึงหมู่บ้านเขาทุกคนนะถ้าเป็นไปได้ก็ต้องเดินกันใช้เวลาเดินนานหน่อย
ก็เดินไปพักไปทุกคนเพราะเตรียมไฟชีตมาพร้อมแล้วก็มีของกินในกระเป๋ามาเพื่อ
มีของมาฝากนะนี่เป็นขนมน้ำให้พ่อ
ลองท้องไว้
พ่อน้องต้นไม้
ไปอะไม่เสียเวลาละ
โอเคทุกคนฝากพี่เป็นกำลังใจให้เราสามคนแล้วก็ฝากกดติดตามช่องเพจ Facebook YouTube พี่แฝด บี สอง ให้เราด้วยนะครับผมไป
ครับผม ไป
โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ เดินมาได้ระยะแล้ว ช่วงนี้ขึ้นนะยายแต่ว่าจะออกทางไปอ้อมทางนู้น
มันจะเสียเวลาเปล่ากว่าเร็วกว่า
ไป
ทางจะแคบลงเรื่อยนะทุกคนดูดิ
นี่ดอกไม้โหทุกคน สวยมากเลยดอกดอกไม้ป่านะ ขาวสะอาดเลย นี่ก็ เราใช้เวลาเดินทางประมาณ สามถึงสี่ชั่วโมงเนี่ยนะ เดินทางไปที่ บ้านพ่อน้องต้นไม้
ต้องเดินไปพักไปครับ
ซึ่ง ใช่เดินไปพักไป
เนี่ย อยู่ข้างหน้าฝนตกนะข้างหน้าเราอะ
ข้างหน้าฝนตกทุกคนนะ
ฝนตกฟ้าครึ้มมานะ
เสียงรถ
เสียงเป็นพวกอารถพวก ตะเวนชายแดนพม่านะ พวกพม่าทหารพม่าตะเวนชายแดน
นี่เราอยู่เขตชายแดนพม่านะ
ใช่
ข้ามไปคือพม่าแล้วทุกคน
ใช่ ไม่รู้เป็นพวกทหารพม่าหรือเปล่า เดิน ตรวจสอบพื้นที่เขา ต้นไม้ก็ดีใจมากๆทุกคนนะเราบอกว่าจะพาไปหา พ่อหรือว่าลุง พ่อเลี้ยง พ่อเลี้ยงต้นไม้
นี่เราทั้งก้อนเราล้างพักเลย
รีบไปเลยดีใจ
จำได้เนี่ย ที่เราตั้งพักกันก่อน
เออ
เราเจอใครไม่โผล่มาในป่า
ต้นไม้พี่มาพี่นั่งพักเงี้ย จุดไฟเงี้ยแล้วเจอลุงแก่ๆ เป็นไม่รู้เป็นสมิงหรือเปล่า
อืมเอาติ๊กพี่เลย
ปลอมตัวมาเราเตรียมอาวุธเลย อันตราย
ไหนวะ น้องติ๊กไม่อยู่เหรอ
อยู่ดิ ไม่ออกไปไหนเลย
เอ้าติ๊กไม่อยู่จริงเนี่ย ลืมไม่ใส่มาเหรอเจอปะไม่มีแค่ตรงนี้
เอาถุงน้ำมันมาก่อน
เอามีดมาแล้ว เฮ้ยไปไหนวะกระติก
เอาไม่ก็ได้ ของสำคัญนะไปต้นไม้
เราจะพักกันข้างหน้าหน่อยนะเดี๋ยวค่อย ดูดีว่ามันจะมี
เออไฟฉายไฟฉายอังกฤษครับวะ พังเด็กก็นำมาเสือละ ไป ก็
เราที่นี่อากาศดีนะ ป่ามันโคตร
เดี๋ยว ไม่แน่เราอาจจะไปนั่งพักที่น้ำตกเนี่ยนะ
ที่เดิมเหรอที่ไหน
เออ ใช่
โอ้ตรงนั้นก็เป็นจุดที่ใกล้ใกล้ถึงบ้านพ่อต้นไม้แล้วอะ
ใช่ เสียงรถเยอะดังมาก
ดีใจปะ ดีใจปะดีใจครับเราจะไปเจอพ่อนะ
ต้นไม้ดีใจมากนะ
จำหน้าพ่อได้ปะเนี่ย จำได้พ่อเองตัดผมรู้ป่ะ
กลับไปเจอพ่อเขา พ่อตาผมสั้นนะต้นไม้
ผมสั้นลงแล้วรู้ป่ะ
ไม่รู้ครับ
เออจะให้พาไปเจอ เรายัง ก็คือเราบอกน้องมาว่ามาหาพ่อมาแต่ว่าเรายังไม่ให้น้องดูคลิปนะ
ใช่
จะให้น้องมาเจอตัวเอง ที่ บ้านพ่อน้องเลย ที่พ่อมึงอยู่น้ำตกเขาสวยต้นไม้ พ่ออยู่อ่ะ อยากไปอยากไปอยากไปอยู่กับพ่อปะ พ่อเลี้ยงอ่ะ อยากอยู่กับพ่อเลี้ยงปะ ฮะ ไม่อยากอยู่
ต้นไม้อาจจะแบบว่าคิดถึงเพื่อนที่นี่ก็ได้
กลัวความลำบากไง
ใช่เพื่อนเพื่อนที่นี่นะ
ทีนี้ไม่มีไฟฟ้า
ก็เพื่อนก็ดีน้องต้นไม้เยอะมากนะทุกคนนะ
ไม่มีไฟไม่มีอะไรนะอยู่นี่นะ มีแค่ ลมอากาศเย็นธรรมชาติกับแสงน้ำสวยๆชอบไหมไหน ระหว่างอยู่เมืองกับอยู่ป่า ติ๊กตอกติ๊กตอก ต่อใหญ่กันเลย
ไป
หาที่นั่งก่อนไหม
ทุกคนครับ ต้องบอกว่าเมื่อยขามากๆเลยนะ
หาที่นั่งก่อนไหม
ก็ดี เมื่อยขามากๆเพราะเรา
ตรงนี้เขาบอกว่า
เดินมาไม่หยุดเลยอะ
ตอนนี้เส้นทางไม่รู้เพราะว่าเขาทำทางเพื่อเลี่ยงช่วงน้ำป่าหรือเปล่า
ใช่อาจจะเป็นทางเลี่ยงน้ำป่าทางนี้นะ อาจเป็นทางลัดนะ
แต่ไม่รู้จะอ้อมไปไหนนะ
อืม
น่าอ้อมไปไกลพอสมควรเนี่ย
อุ้ย
เอามานั่งพักที่ก่อนไหมแล้วเข้าไปกันต่อ
มา อันนี้ก็ได้เนี่ย
จุดยอดเขาพอดีเลยตรงนี้
ตอนนี้เราอยู่บนยอดเขา
เราไปลงไปลงเนินเขาใช่ปะ
ลมพัดดีมาก
ต้นไม้ต้นไม้
โอ้ย
เฮ้ยต้นไม้สวยปะ
ต้นไม้ใหญ่มากเลย
มาพี่ ก่อไฟไม่ต้องก่อมั้ง
ดอกไม้สวยนะสีม่วงไงวะ
ต้นไม้โคตรใหญ่
ใหญ่ไหม
ใช่ไหมนี่ต้นไม้คือเนี่ยของธรรมชาติที่มันอยู่กับเรามานาน
อ๋อ ไป
นั่งพักก่อนไหม
นั่งพักก่อนเดี๋ยวจะเดินทางต่อ
ไงทุกคน
อันนี้จะเป็นเหวด้านล่างจะเป็น
แล้วคือไปเยอะฝนยังไม่ตกแรงเท่าไหร่
ด้านล่างจะเป็นอ่าน้ำตกนะห้วย
ตก
ไปต้นไม้นั่งพักเดี๋ยวพี่ตั้งกล้องไว้
โอเคแล้วเงี้ยจุดสูงสุดพอดีเลยแล้วก็ลงไปเป็นเนินต่อละ ขึ้นเนินแล้วก็ลงเนินนะสลับกันไปอย่างเงี้ย เนี่ยป่ะ
เหนื่อยครับ
ไม่ใช่ใช่เหรอ ยังไม่มืดเลย เอาอย่างอื่นพกมาพกมีดดีกว่า
นี่เราจะไปค้างคืนกันนะ
อืม
ถ้ากลับไม่ทันอ่ะ ถ้าฝนตกอ่ะ
นี่ก็บ่ายโมงกว่าละบ่ายสองละ
น้ำมากินดิไม่เหรอ
ฝนตกแน่ๆแต่ไม่รู้ตกหนักแค่ไหน ตกจริงๆฝนอะ วันหิวเปล่า
ยัง
หิวก็ทนก่อน <laughs> เอาไปกินตอนนี้
ก็พวกเรา ทานข้าวเรียบร้อยทุกคนนะก่อนจะมาเนี่ยทานข้าวเรียบร้อยแล้ว ดูดูทางนี้ก่อนนะไปเดินทางนี้ไม่ใช่เหรอ
เพื่อเดินเร็วขึ้นลองมาดูดิ ยาวเลยเหรอ อ้อมไปเหรอ น่าเป็นเขาทำช่วงแบบนี้ว่าหลบหลบหลบช่วงหน้าฝนป่าวะ
น้ำไอ้พวกวิบากมันไปได้แล้วพวกยูโร
เส้นนี้เฉพาะคนเดินไม่เหรอ
ใช่ แล้วจะแบก
จริงๆถ้าเราจะเราจะเอามอเตอร์ไซค์มาได้แต่ว่าเรากลัวไอ้พวกพม่าได้ยินเสียงไง
อืม
เดี๋ยวแม่งได้ยินเสียงก็ตามมันไล่เราอีก เดินดีกว่าเงียบกว่า สบายใจกว่า
เฮ้ยเดี๋ยว
อืมอืม
พักก็เดินทางต่อนะ
ต้นนี้ต้นใสเหรอต้นใหญ่เบ้อเลย
น่าใช่
กิ่งโคตรเยอะน่าทำบ้านต้นไม้ข้างบนนะ
อืม
กิ่งเยอะจัด
อยากให้พี่ดูต้นไม้
ไปต้นไม้อยากต้นไม้อยากไปต่อแล้วอยากเจอพ่อแย่แล้ว
คนดูต้นไม้ใหญ่มากเลยเห็นไหม ต้น ถ้าเป็นต้นไม้แบบบ้านต้นไม้เนี่ยสวยมากเลยนะดูดิ ไปเดินทาง
ไม่พอแล้ว ไปกันต่อ
ไป
ตามพี่มา
อึ๊บ
ต้นไม้เคยมาที่นี่ปะเคยมาทางนี้ปะจริงๆไปได้ทางเลยนะ
อืม
ไปทางฝั่งก็ได้ฝั่งนี้ก็ไปได้
ต้องบอกว่าเราเดินกันมาเร็วเร็วเร็วกว่าปกติเพราะว่าเรามาไม่หยุดเลยนะ
อืม
ด้วยความที่ว่ากลัวฝนตกด้วย ฟ้ามืดแล้วทุกคนนะดูดิ
วันเนี้ยผมจะไปให้จะให้ลุงต้นไม้ลุงพ่อเลี้ยงต้นไม้อะ
อ่า
เล่าเรื่องที่นี่ว่าเขามาอยู่จากเมื่อไหร่นะผมจะให้นั่งฟังกันดู
อ่า
แล้วก็จะให้ต้นไม้ได้รู้ไปกับผมเลย
อืม
แล้วก็เป็นเพราะอะไรทำไมถึงแตกหมู่บ้านต้องแตกต้องแยกย้ายกันไป
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันใกล้ๆอ่ะบ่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 เดี๋ยว มันใกล้ๆมันอยู่
มอง
เนี่ยข้างล่างทุกคนเห็นไหม เป็นน้ำตกนะไหลยาวไปเลย
เออ
มัน
มันใกล้ๆอยู่
มาใกล้ เรื่อง
มาบอกว่า
นี่
เดินไปเรื่อยๆพี่ไม่ต้องรีบ
เนี่ย ตรงนี้มันมีการสร้างสรรค์ขึ้นมามันเป็นรูปทรง
ใช่ หินเยอะมากหินซ้อนนะ
นี่หน่อไม้ ไม้
หน่อไม้
อืมจะเป็นเพราะป่ะ
เฮ้ย ยาย
อืม
กำลังดีเลยว่ะน่ากินนะ
เออแต่ว่าเราทำอะไรไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย
ไผ่หนามปะ
ไผ่ตรง
อ๋อครับ
มั้ง
ไผ่ไผ่
อร่อยเหมือนกัน แต่จะเอาขมๆนะแบบเนี้ยถ้าแบบไผ่หนามจะหวานขม
ไผ่อะไรวะ ไผ่ ไผ่พงศธร
ไม่ใช่
โห ยิ่งเข้าลึกยิ่งยิ่งป่าทึบลงนะทุกคนดูทางเรื่อยเรื่อย
เฮ้ยเดี๋ยวยาย ไม้ไผ่นี่มันมีการตัดใหม่เหรอพวกกูมารอบที่แล้วอะยังไม่เห็นตัดแบบนี้เลย
เสร็จแล้วอันนี้แน่
เนี่ย เท่านี้นะ
เออ ดูสิดิดูดูมันตัดดูดูดูมันเก่าอยู่
อะไรอะ
อืม
งูบ้าต้นตุ๊กแก
อ๋องูเหรอ
อืม ไป
อืมต้นไม้
เหมือนงูเลย
นี่ไปเรียนนี้รู้จักการเล่นมุกนะโอ้โห
โอ้
อืม มันถึงแล้วป่ะเล็ก
ฮะ
เฮ้ย ยาว
โอเค
น้ำตกที่เราเดินตาม
ถึงน้ำตกแล้วนะ ซึ่งตอนนี้
มาเรื่อย
จุดที่ผมเคยมาพักกับใหญ่แล้วก็มาเจอ พ่อน้องต้นไม้ออกมาหาหน่อไม้หาเห็ด
นี่ทำไมต้องกองมันมันกองเนาะหินขาวๆ
เขากองอยู่มันมีการฝังอะไรสักอย่าง
กองเยอะ
แต่คิดอะไรมาก ถ้าคิดมากจะกลัวเอง
นี่คือข่าวล้วนนะ
นี่ทุกคน ถึงแล้ว น้ำตก น้ำตกที่
ตอนนี้เราก็ข้ามอีกหนึ่งประเทศนะทุกคน
ใช่เราอยู่ฝั่งพม่าทุกคนนะบอกเลย
น้ำตกเก้าชั้น
นะ ครับผม พักตรงนี้ก่อนแป๊บนึง
นี่คือจุดที่เราเคยมาตั้งแคมป์แล้วก็มานั่งกินมาม่ากับ พ่อน้องต้นไม้นะ
ถ้าไปต่อคือต้องขึ้นไปไกลเลยทุกคนเจอปะ ยาวไปโน่นแต่ว่า พ่อต้นไม้บอกว่า ต้องขึ้นเขานี้ไปแล้วลงเนินอีก
ใช่
กว่าถึงหมู่บ้าน ซึ่งคิดว่าก็ไกลพอสมควรแล้วก็ถือว่า ต้องใช้กำลังเยอะนะ
ใช่
ถ้าไปต่อแล้วก็อาจจะใช้เวลานานกว่าปกติด้วย
โอ้น้ำตกสวยมากพี่ดู
เพราะครั้งก่อนเราไปไม่ถึงเราเจอพ่อลงมาก่อน
โอ้สวยงาม โอเค
อยากลองไปดูฝั่งนู้นป่ะ
ข้ามไปยังไงวะเนี่ย
น้ำตกอ่ะ
นี่ทางครับ
ฮะ
มีทางไปเหรอ
มันไปได้เปล่า โอเค
เป็นไงจะออกไฟไหม
มาเดี๋ยว นั่งก่อน นั่งพักก่อน
ก่อไฟไหมหรือว่าไง
อืมก่อไฟดีกว่ามั้ง
ก็ยุงเยอะ ไฟชี้ได้ครึ่งวะ
อ่ะถือกล้อง นั่งถึงก่อไฟแล้วพอแล้ว
ทุกคนดูน้ำตกดิ ดูสวยอะแบบธรรมชาติสร้างขึ้นมา โอ้โห ต้นไม้ ชอบป่ะ
ชอบครับ
ชอบน้ำตกเหรอ ว้าว
ผมไปใช้กันไงก่อน
ถ้าเราไปต่อเราก็จะไปพม่าตัวตัวหมู่บ้านเลย แต่ถ้าเราอยู่อย่างนี้ <laughs> เราก็จะไม่ถึงหมู่บ้านเอาไงจะรอนี่รอยังไง นั่งนั่งคิดก่อนนั่งพักก่อน จริงก็อยากพาไปถึงบ้านหมู่บ้านเลยนะ
เออ
แต่ว่ามันใช้เวลานานนะ เดี๋ยวก่อไฟไล่ยุงก่อนนะทุกคน ส่วนไฟชี้จะไม่ต้องขึงหรอกเพราะว่าฝนยังไม่ตกแดดไม่แรง
ผมมาหากินไผ่พี่ดิ
ต้นไม้หาฟืนนี่หาฟืนหน่อย
ถ้ากิ่งไม้ก่อน
ตอนนี้คือ เราออกมาไกลนะเสียงเงียบทุกอย่างนะเสียงแอนยูโรต่างๆก็ไม่มีแล้วเพราะว่า มันอยู่ไกลพอสมควรแล้ว อุ้ย
อืม
ทำไมใจเย็นทำไม รู้ว่าอยากเจอพ่อ
โจโลกิ่งไผ่กิ่งไผ่ เรียงโซ
อ๋อนี่ต้นไผ่ต้นไม้กิ่งไผ่
ไม่ใช้ไม่ใช้เหมือนกันไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อ
มันต้องใช้กิ่งไผ่ก่อนดิ
คนเราผิดพลาดกันได้นะทำไมนะ
นี่จะเข้าตากูนี่กลับบ้านแล้วเมื่อกี้
ใช่ปะ ได้ได้ความฝันน้องคืออยากเจอพ่อวันเนี้ย ความฝันหนูคืออะไรครับหนู
อะไรครับ
ความฝันหนูคืออะไรครับ
อะไรครับ
ความฝันหนูคืออะไรครับ
อะไรครับ <laughs>
<laughs> อยากเจอจองเล่ โอเคทุกคนจะขอ อันนี้นะก่อไฟแล้วก็เดี๋ยวก่อไฟติดปุ๊บค่อยว่ากันอีกทีจะเอาไงต่อนะจะเดินต่อเราจะพักก่อนแค่นี้
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ จะลองหาทาง เดินไปทางนี้นะ ต้นไม้มาดูกับพี่มา เราไม่รู้ว่ามันเป็น
หนาวไหม
ทางไปไหนหรือเปล่า
นะครับหนาว
บ่ายโมงแล้วหนาวเหรอ
ไม่มีกิ๊กแหละ
ลองไปใกล้ๆดูนะเพราะว่า รู้สึกว่ามัน จะไปได้ต่อนะ
ถ้าข้างบนไปได้ต่อวะถึงหน้าผาเนี่ย
เนี่ยหินนะข้ามไปได้นะ
เฮ้ยบ่อนี่ว่าอย่างเงี้ย
เออน้ำใสมากเลยนะ เฮ้ยตรงนี้มีเส้นยังไงเนี่ยเห็นปะ
เฮ้ยสวยว่ะ
ดอกไม้สวยมากกูดอกไม้ดิ
เฮ้ยลอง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 รถ
เอ้ยเราล้นทับ
ลองรถลองรถ
ดอกไม้สวยมากกูดิ
อันนี้สวยนะข้างบนเนี่ย โอ้โหเป็นบ่อแน่เนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ข้างบนวะ
ไปลองข้ามไปดูนะ
ลองถ่ายรูปเปล่าให้พี่ถ่ายรูปให้เปล่า ไหนปวดคอนะ
โอ้ ทุกคน ดอกไม้ดอกไม้ดอกดอกไม้บานสวยมากกูดิโอ้โหไม่น่าเชื่อจริงมีป่าอย่างนี้ทุกคนนะ ดูดิ โอ้ยข้างบนแม่งสวยไปไง
การปล่อยท่อน้ำมานะ
ใช่แต่จริงเป็นน้ำตก โอ้โหนู่นชั้นหนึ่ง
ต้นไม้ต้นไม้ใหญ่
ต้นไม้ล้มไหมทุกคนนะใหญ่มากดูดิ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
สวยมากพี่พี่ ต้นไม้ระวังนะ ขึ้นทางไหนวะเนี่ย นี่อยู่ต้นไม้โอ้โห เท่มากต้นไม้ เท่มาก พี่พี่พี่หลายคนก็อาจจะคิดถึงต้นไม้นะเพราะว่าไม่ค่อยได้เข้ากล้อง น้องจะต้นไม้ระวังลื่นนะ ระวังลื่นนะ ถ้าไปไม่ได้จะไปเดี๋ยวเจ็บตัว แต่พี่ว่านะ ทางนี้ขึ้นได้ต้นไม้ ผมอยากขึ้นไปดูข้างบนมากเลย ลองขึ้นทางป่าเนี่ยไต่ขึ้นไปแล้วอยู่ข้างบน เออ ต้นไม้ไม่ได้ขึ้นไปอันตราย เป็นไงชอบไหม
ครับครับ
เหมือนอยู่แบบ มันอยู่อีกโลกคนนะมันสวยมากเลยพี่ ผมอยากจะขึ้นมาข้างบนมากนะคนนั้นแต่มันไม่รู้ขึ้นไปทางไหน ไม่มีทางขึ้นเลยอะ อะไร มีอะไร ฮะ
มีกันมาแล้ว
ใคร
พ่อมีต้นไม้ไง
ต้นไม้ต้นไม้พ่อมาไปไปไปหาพ่อไปใช่ป่ะใช่ป่ะดูดีเป็นสมิงแปลงกายเปล่า
ไปจากไหนวะ ไปจากมึงอะ
อยู่ตรงกระเป๋าแล้วเก็บกระเป๋าแล้ว กระเป๋าลูกเล็กอะ เฮ้ยใช่ไหมทุกคนใช่ไหมทุกคนดูดิ ใช่ไหม ใช่ลุงผมไหม อย่าอยู่ดีใช่หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ใช่ไหมใช่ไหม
มีเตรียมประชันไหมเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ต้นไม้ใช่เปล่า ทุกคนน่าใช่นะทุกคนนะต้นไม้เข้าไปหาพ่อเขาแล้ว
แล้วจำได้ใช่ไหม มาจำพ่อได้ใช่ไหมพ่อเลี้ยงอ่ะ
เป็นได้ครับ
พี่โจ้ไม่ใช่ยายอ่ะ อ๋อไม่ใช่หมอได้เด็กเด็กดูอยู่เหรอ
อย่าบอกว่า อย่าบอกว่า ลุงมานานยังลงมาหาอะไรเขาบอกลงมาหาพักแล้วทำไมดูเหนื่อยๆวะ
คุยอ่ะ
เขาเดินมาไกลเขาบอกเดินมาไกลพอสมควรเลย
เหรอ
เออ ไปกันตัว
โอ้โจสกินกันโจโจ
ทุกคนมา
เอาไปเอาไป
ในไทยคุยคุยอ่ะ
มันโจกินนั่นโจอ้างอ้างเชียงใหม่อ่ะ โอ้ยไฟดับไปเลย
ตัวมาพาลุงเอ้ยอย่างนั้นมีบอกว่า
มีมีมีมามา
เออพาคุณลุงพ่อไปนั่งตรงนั้นป่ะ
พี่น้อง
มามานั่งก่อนมาจุดไฟไหม้ก่อนมา
ไม่เจอไฟแช็กหรอวะ
เก็บกระเป๋าดำแล้วไง
พี่น้องพี่น้องยี่
ไม่เจอ
ฉันที่เก็บอันเนี้ยไอ้พวกประทัดด้วยอะ ฉันลองฉันลองฉันลอง
เก็บน้อยหนึ่งแห่ง
ฉันลองลองอีก เออแหละคุณโจ
เออ
โน่นใช่ปะเลยเยี่ยนลองใช่ปะเลย
แค่พูดจะดูฉันเลย
ฮะ
เกองคือหามาหาผักครับ
ต้นไม้ไหว้พ่อยังไหว้พ่อยัง
ไว้แล้วครับ
ไหว้ยัง
ไว้แล้วครับ
โอเค วันแม่น้องไม่มีแม่ก็เลยพามาไหว้พ่อนะ
อยู่จะพูดก็เว้ยแต่ที่เรียกชูจะพูดเลย
เออเออพระเข้าซะพระเข้าซะ
เขาก็องอย่าง
อ๋อคิดถึงกันนะคิดถึงกัน
อง
อะไรเนี่ย
ยาอม
อ๋อ
ระบายความรู้สึกไปเลยต้นไม้
ให้กินนี่ให้กินให้กินจะอม
นี่ครับ
ว่าเป็นไงบ้างหลังจากไม่เจอพ่อนาน
เพิ่มองเกีย องเอ
อืมเจอเอาเจอ
ต้นไม้ระบายความรู้สึกไปเลย
แล้ว อืมปิดไฟ
ไฟดับง่ายมากฟืนมันชื้นไง
ทุกคนโชคดีมากนะทุกคนนะได้มาเจอ
เหมือนแกแบบเดินยี่ประจำจนแบบชินแล้วกูว่า
ได้มาเจอคุณลุงนะ
เปียงเมียมก็ คุยเอ๊ะ โจ
เรามีว่าอะไรนะ
โจมาจากคุยกับช่องนั้นสิ
มาสักครู่
เนี่ยคุยนะ
คุยกันเลย
โอ้ใจของอันไหนใหญ่ยาวน้องชายตะวัน
ใส่ตะว่าง
เหมือนพี่ยามโจ
นี่พาลุงคนเล่นนี่ไหมเพื่อนเล่นพวกมึงนะ
เนี่ยให้แบบอารมณ์ดีไงดูเขาเดินมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเนี่ยมันโจ นะต้นไม้นะ
ใช่ครับ เนี่ยพ่อมีความสุขด้วย
เห็นไหม
มันตัวเกาหลีตะว่างสิอะ
ใช่ไหมเลยใหญ่ก็
ผมถามว่าผมไปหมู่บ้านนะเขาบอกจะไปเหรอมันไกลมากนะไปไกลเลย แล้วมันเจอแค่ที่บ้านอะไรกันนะใหญ่ก็
อย่างที่คุณหนึ่งก็
ของไปอยู่นี่ก็เขาของไปอยู่เลย
มีแต่ของ
อ๋อเหรอ
เกี่ยคุณหนึ่ง
อ๋อเดินจนชินแล้วเลยเขาบอก
อืม
องมีวงยา เออได้วะ
นี่ก็有该提啊，你们做
那么累的累死了，在家里。
เขาบอกไปไปได้แต่มันไกล
那个你你是不是你是บอสของไผ่นะของไผ่จะโอ้ยเกสบ่เลย
เออเกตเกตซีกันเลยโอ้มันเดินเก่งจังรองเท้าก็ไม่มี
ของใครตีแล้ว
อ่าเดี๋ยวของเจแล้วบ่รู้ว่าเจเกสบ่เลย
ไม่รู้ไม่รู้แล้วมั้งไม่เดินแล้ว
อืม
อ๋อ
ก็เดินไวมากคุณนะ
ปวดจ้ะของก็ ปล่อยทำมันจ่อเฮ้ยของอ่ะที่เอาไม้เขาอยู่ไหนอ่ะ
เอ้ยพี่
เหงาเปล่าอ่ะ
ของของต้นไม้ไปเอาไม้พ่อมา
ในยามพี่ในยาม โซ่ ตีให้
เนี่ย
อืมเป็นพวก
เอาเหรอซื้อมาม่ามาให้ลุงเหรอ
ให้เอาไว้กินไง
กูเพิ่งรู้กูยังขนมอย่างอื่น
ขนมก็มีขนมมาม่านี่ไง
อ๋อ
อืม
อ๋อเออโจกูแล้วโจโจอังเลยอังเลย
อืม
ธรรมดาเลย
กับลาเกอะโจกูโยอุ้ยเกอะ อังเลย
เดี๋ยว
อืม
เออเออเออ เออก็ตัวเออก็ ตัวอุ้ยเฮ้ย
อืม
โอ้หิวน้ำอ่ะ
หิว
นี่
โจ
น้ำครับ
ตัวนะ
ต้นไม้หาให้
กินข้าวกันแล้วน้องโจ
ต้นไม้หาน้ำให้ครับ
เดี๋ยวว่าที่จูระเบิด
นี่อยู่ชั้นใหญ่ต้นไม้ชั้นใหญ่เลย มันจะต้องเอามาเนี่ย เนี่ยเชื่อเดี๋ยวเอาไว้นะอืม
ไม่ต้องเองก็อย่าพูดเยอะๆบ่เรื่อง
ตัวเขาร้องไห้นะ คิดถึงลูกชายมากเลยนะ
ทำไมพ่อมึงร้องไห้เนี่ยพ่อร้องไห้คิดถึงต้นไม้มากเลย
ก็ถือว่าวันนี้พวกเราได้เจอ
อืมตั้งคือกันนะ
ได้เจอ พ่อน้องต้นไม้นะเดี๋ยว
อืม
เรื่องหมู่บ้านจะไปไม่ไปค่อยว่าอีกทีนึง
แต่ลุงบอกว่าทางมันลื่นฝนตกนะแล้วก็มันไกล
อืมอันตรายแล้ว ไอ้โยมมันถ่ายได้ไม่โจมันถ่ายได้
จะมาเอาคู่ชิบเชลเลอร์ลำแม่อะไรนะ
อืมมันหาผักหาหน่อไม้ทุกคน
เนี่ยที่คือเราเนี่ยเขาเจอแล้วโอ้มันสีเท่าไหร่ไม่เจอ
ชูแล้วโจ้มา
อืม
อ๋อที่เหรอโน้ตโดนแล้วพูดมาเจอโอเอ
อ๋อใช่
อ๋อมันมีลูกเมียอยู่คนเดียว
นี่ฟูไอ้ฟู
อืม
ลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงกันไหมลูกเลี้ยงเหรอ
อืม โอเค
那是那里的忘了，我户是这个那个
ก็เดี๋ยวจะนั่งคุยกับลุงก่อนนะทุกคนนะแล้วก็จะ
อ๋อแกก็บอกว่าถ้าไปต้องรอฝนหยุดก่อนอันนี้ฝนนี้ฝนตกหนัก
อืมช่วงนี้ฝั่งที่ฝั่งนู้นนะฝนตกน้องรอให้ฝนหยุดแล้วค่อยไปต่อ
ที่เราจะฟ้องครับมัน
จะฟ้อง
อืม ช่วงนี้ฝนตกกันทุกคนนะ ก็เดี๋ยว นั่งคุยกับลุงสักพักเนี่ยนะแล้วก็จะวักค่อยว่าอีกทีนึงจะเดินทางไปตอนไหน
ชิวๆนะวันนี้
ไป